เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าขานนะครับอีกสักครู่นะครับเราจะไปพูดคุยกันเรื่องของเด็กไทย ปรากฏว่า1ใน4เนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องของพัฒนาการที่ไม่สมวัยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวจะคุยกันในช่วง เล่าขานนะครับพูดคุยกับนายแพทย์ธีรชัย บุญยลีพันธ์รักษาการผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาอนามัยเด็กแห่งชาติกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับในช่วงเล่าขานครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกล่องใส่ของอเนกประสงค์พร้อมกับไดอารี่นะครับจากธนาคารออมสินจำนวน1รางวัลเท่านั้นให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการนะครับด้วยการตอบคำถามแล้วก็ส่งคำตอบของท่านมาในรูปแบบของ SMS ก็ได้พิมพ์ข้อความและส่งมาที่หมายเลข 4221075 นะครับ 4221075 หรือจะเป็นทาง Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ ระบบการส่งจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้1ท่าน1รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวทางรายการ จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับ เรายังมีกิจกรรมให้ท่านผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการโดยผ่านทางเพจเล่าสู่กันฟังนะครับเข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ได้ในทุกสัปดาห์นะครับมาถึงช่วงของกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับ ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับได้มอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าเป็นสินเชื่อชีวิตสุขสันต์นะครับซึ่งสามารถที่จะนำเอาบัญชีเงินฝากหรือว่าสลากออมสินของท่านเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นวงเงินสินเชื่อโดยจะมีวงเงินไม่เกิน95%ของมูลค่าสลากหรือ จำนวนเงินในบัญชีนะครับ ของท่านนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับมอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าของธนาคารนะครับกับสินเชื่อชีวิตสุขสันต์ซึ่งสามารถที่จะนำเอาบัญชีเงินฝากของท่านหรือสลากออมสินก็ได้นะครับมาเปลี่ยนเป็นวงเงินสินเชื่อโดยจะ มอบวงเงินสินเชื่อให้ไม่เกิน95%ของมูลค่าสลากหรือว่าจำนวนเงินที่อยู่ในบัญชีเงินฝากนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้มอบสิทธิพิเศษด้วยการ ให้ลูกค้าของธนาคารเนี่ยสามารถที่จะนำเอาบัญชีเงินฝากหรือว่าสลากออมสินที่ถืออยู่เนี่ยนะครับมาเปลี่ยนเป็นวงเงินสินเชื่อได้ไม่เกิน95%คำถามคือสินเชื่อที่ว่านี้นะครับมีชื่อว่าอะไรนะครับมีชื่อว่าสินเชื่ออะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับธนาคารออมสินจัดสินเชื่อบ้านกู้ปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับเหมาะสำหรับคนที่อยากจะมีบ้านสามารถที่จะนำเอาสินเชื่อดังกล่าวไปใช้ในการซื้อบ้านการสร้างบ้านการต่อเติมการซ่อมแซม หรือ การรีไฟแนนซ์จากสถาบันการเงินอื่นก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับกรณีที่ผู้ขอสินเชื่อได้ทำประกันชีวิตเพื่อประกันสินเชื่อแล้วเนี่ยอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารคิดจะเฉลี่ยอยู่ที่ ร้อยละ 2.65 ต่อปีเป็นเวลานาน3ปีเฉลี่ย3ปีนะครับพร้อมกับได้รับเงื่อนไขพิเศษก็คือในช่วง6เดือนแรกนั้น สามารถเลือกที่จะยังไม่ชำระเงินค่างวดได้นะครับแล้วหลังจากนั้นยังมีสิทธิ์เลือกที่จะชำระเงินค่างวดแบบผ่อนชำระตามเป็นเวลานาน6เดือนนะครับโดยเงินต้น1ล้านบาทชำระเพียงเดือนละ 3,500 บาทเท่านั้นนะครับนอกจากนี้ครับธนาคารยังขอยกเว้นค่านิติกรรมสัญญาตลอดจนค่าบริการสินเชื่อรวมทั้ง หากทำการรีไฟแนนซ์ในวงเงินสินเชื่อเคหะเกิน1ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยนะครับ ยังจะไม่ต้องเสียค่าจดจำนองด้วยนะครับซึ่งขณะนี้ธนาคารได้เปิดให้ยื่นขอสินเชื่อดังกล่าวจนถึงวันที่15มกราคม 2566 ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับหลังจากนั้นก็จะต้องจัดทำนิติกรรมให้แล้วเสร็จภายในวันที่15กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่ GSB Contact Center นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 1115 หรือจะเป็นที่ Facebook Fanpage ก็เข้าไปที่ GSB Society ก็ได้เช่นกันนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้เป็นประธานแถลงข่าวเรื่องการมอบนโยบายการป้องกันและการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองปี 2566 นะครับขอไปครับปี 2566 นะครับโดยมีนายสมศักดิ์สรรพโกศลกุลอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม มีนางภาวินีณสายบุรีรองอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมร่วมแถลงข่าวผ่านทางระบบออนไลน์ด้วยนะครับ โดยนายวราวุฒิกล่าวว่าในปีนี้จะมุ่งเน้นเรื่องการยกระดับความเข้มงวดกับการดำเนินงานภายใต้หลักการ3พื้นที่ประกอบไปด้วย1คือพื้นที่เมือง2คือพื้นที่ป่าและ3คือพื้นที่เกษตรกรรมนะครับโดยจะมีมาตรการตามกรอบที่ว่าสื่อสารเชิงรุกยกระดับปฏิบัติการสร้างการมีส่วนร่วมนะครับโดยมาตรการจะมีทั้งหมด7มาตรการด้วยกันดังต่อไปนี้นะครับมาตรการที่1ครับเป็นการเร่งรัดการประชาสัมพันธ์ในเชิงรุกและก็การแจ้งเตือนล่วงหน้าเป็นเวลา7วันในทุกพื้นที่นะครับมาตรการที่2เป็นการยกระดับมาตรการการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติเรื่องการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองและแผนอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ มาตรการที่3ครับ เป็นการยกระดับการบริหารจัดการเชื้อเพลิงแบบครบวงจรนะครับมีทั้งการชิงเก็บก่อนการลดการเผาและก็การ burn check และก็มาตรการที่4นะครับการกำกับดูแลการดำเนินการในทุกระดับอย่างเข้มงวดมีการติดตามผลการดำเนินการและมีการประเมินสถานการณ์เป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่องนะครับมาตรการที่5เป็นการลดจุดความร้อนเพื่อป้องกันและควบคุมการเกิดไฟป่าในทุกพื้นที่รวมทั้งการพัฒนา ระบบการพยากรณ์ความรุนแรงและอันตรายของไฟหรือว่า Fire Danger Rating System หรือว่า FDRS มาตรการที่ 6 ครับเป็นการผลักดันกลไกระหว่างประเทศเพื่อให้การป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดนเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับและก็มาตรการสุดท้ายครับ เป็นมาตรการให้ทุกภาคส่วนเข้าไปมีส่วนร่วมในการวางแผนและดำเนินการป้องกันรวมทั้งการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าและก็ฝุ่นละอองนะครับ เช้าวันนี้ครับวันที่ 9 เดือนพฤศจิกายน 2565 นะครับนางสาวกรุณา เนียมเอี่ยมผู้อำนวยการสำนักงานโครงการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วม สำนักนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือว่าสนข.นะครับได้เป็นประธานเปิดงานสัมมนาโครงการศึกษาจัดทำแผนการกำกับการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมครั้งที่ 3 นะครับโดยมีบริษัท AMP Consultant จำกัดเป็นที่ปรึกษาโครงการนะครับซึ่งได้มีการนำเสนอแนวทางและก็ผลสรุปการพัฒนาระบบตั๋วร่วมดังต่อไปนี้นะครับ จะให้มีการจัดทำแผนพัฒนาระบบฐานข้อมูลการเดินทางและค่าโดยสารด้วยการตั้งศูนย์บริหารจัดการรายได้กลางเพื่อ ทำหน้าที่ในการจัดเก็บรายได้บริหารจัดการรายได้และชำระดุลนะครับขณะเดียวกันจะมีการสร้างมาตรฐานการสื่อสารกับ e-wallet โดยมีการเจรจากับทางธนาคารพาณิชย์และก็ผู้ประกอบการการขนส่งมวลชนนะครับ นอกจากนี้ครับจะดำเนินการปรับปรุงแล้วก็เพิ่มเติม แล้วก็เพิ่มเครื่องอ่านบัตรเป็นการเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ซอฟต์แวร์ให้รองรับบัตรโดยสารในรูปแบบของ ABT Ticket Media แล้วก็ในระยะแรกให้แยกการประมวลผล สำหรับบัตรโดยสารปัจจุบันกับฐานข้อมูลการเดินทางและค่าโดยสารควรจะมีแห่งเดียวนะครับแล้วก็สร้างมาตรฐานความปลอดภัยของผู้ถือบัตรอีกด้วยนอกจากนี้ครับ ยังมีข้อเสนอให้มีโครงการอัตราค่าโดยสารร่วมหรือว่าอัตราค่าโดยสารเดียวในระบบตั๋วร่วมนะครับโดยเสนอให้มีการกำหนดอัตราค่าโดยสารสำหรับระบบรถไฟฟ้าในเขตเมืองไม่รวมรถไฟชานเมืองนะครับในอัตราแรกเข้าอยู่ที่14บาทและค่าโดยสารจะอยู่ที่กิโลเมตรละ2บาท15สตางค์ ยกเว้นค่าแรกเข้าเมื่อมีการเปลี่ยนระบบรถไฟฟ้าและการปรับอัตราค่าโดยสารให้เป็นไปตามดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับไม่รวมอาหารและเครื่องดื่มพร้อมกับเสนอให้มีการจัดตั้งกองทุนส่งเสริมระบบตั๋วร่วมขึ้นมาให้แล้วเสร็จภายในไตรมาส 3 ของปี 2568 นะครับเพื่อเป็นนกลไกของรัฐในการสนับสนุนส่งเสริมการลงทุนและการดำเนินงานของผู้ประกอบการระบบขนส่งมวลชนที่เข้าร่วมในระบบตั๋วร่วมและค่าโดยสารร่วมนะครับนอกจากนี้ครับยังมีข้อเสนอให้มีบริษัทจัดการระบบตั๋วร่วมก่อนที่ศูนย์บริหารจัดการรายได้กลางจะจัดตั้งแล้วเสร็จอีกด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าขาน เรื่องของเด็กไทยเรา1 ใน 4 ทีเดียวนะครับที่มีปัญหาเรื่องพัฒนาการไม่สมวัยเนี่ยนะครับไปพูดคุยกับนายแพทย์ธีรชัยบุญยลีพันธ์รักษาการผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาอนามัยเด็กแห่งชาติกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ
ครับต้องถามคุณหมอก่อนว่าพัฒนาการไม่สมวัยเนี่ยนิยามคืออะไรครับคุณหมอฮะ
คือประเทศไทยเราเนี่ยเราก็ตั้ง ใช้เกณฑ์มาตรฐานของระดับโลกนะครับแล้วก็มาดูเด็กไทยว่าเรามีพัฒนาการแต่ละวัยควรจะทำอะไรได้บ้าง
ครับ ครับ
นะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติเด็กวัยขนาดนี้ควรจะคลานได้เด็กวัยขนาดนี้ควรจะเดินได้
อ๋อฮะ ครับครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเด็กวัยขนาดนี้ควรจะพูดเป็นคำได้
อ๋อ
เด็กวัยขนาดนี้จะพูดเป็นประโยคได้ครับ
เป็นไปตามวัยอะนะฮะ
นี่ก็เรียกว่าเกณฑ์ ใช่ใช่ตามวัย
อ๋อครับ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  ครับเชิญคุณหมอต่อครับ
แล้วเราก็มาสร้างมาตรฐานเราก็มาตั้งมาตรฐานคือตั้งเป็นมาตรฐานของเด็กไทยว่าเด็กวัยควรไหนควรทำอะไรได้บ้าง
ครับ อืม
ถ้าเด็กคนไหนทำได้ดีกว่าวัยอันนั้นก็ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วง แต่ถ้าเด็กคนไหนทำได้ต่ำกว่าวัย
ครับ
เราใช้คำว่าสงสัยล่าช้า
อืม
ยังไม่ใช่ล่าช้านะครับคำว่าล่าช้านี่มันโหดไปหน่อยถูกไหมครับ
มันแรงไปอืม
มันแรงไปมันแรงไปเราใช้คำว่าสงสัยล่าช้า
ครับ
ตอนที่เรากระทรวงสาธารณสุขเริ่มทำก่อนนะสายหมอเริ่มทำก่อนทำในประมาณปี 58 59 ไล่ขึ้นมาแล้วเราก็ทำในกระทรวงใช้คนกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงเดียวก่อนทำความเข้าใจกับแบบประเมินนี้ จนประมาณปี 2560 61 นะ
ครับ
เราก็ขอให้ทั้ง 4 กระทรวงตอนแรกมี 4 กระทรวงก่อนนะมีมหาดไทยศึกษาธิการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และก็สาธารณสุข
ฮะ
4 กระทรวงก่อนตอนแรกแต่ตอนนี้ปรากฏว่าเข้ามาร่วมทั้งหมด 9 กระทรวงแล้วนะครับเข้ามาร่วมกันหมดเลยครับ
โอ้ เพิ่มอีกสอง
ร่วมมือกัน
ฮะ
ก็สรุปว่าพอตอนที่เริ่มทำเนี่ย เราก็เริ่มเอาที่ทางสายหมอคิดก่อนแล้วก็ชวนทำกันทุกท่านก็ดีใจนะครับคุณครูเด็กสมวัยโดยเฉพาะสายศึกษาธิการกับสายกระทรวงมหาดไทยเนี่ยซึ่งมีคุณครูเยอะเนี่ยเขาก็ร่วมมืออย่างมากแล้วก็เริ่มทำกันปรากฏว่า
ครับครับ อืม
ตัวเลขของเราก็เริ่มชัดเจนนะครับว่าประเทศไทยจริงๆแล้วเรามีพัฒนาการล่าช้าเนี่ยเยอะเท่าสงสัยล่าช้าเนี่ยเยอะเท่าไหร่ ปรากฏว่าตอน 2-3 ปีหลังเนี่ย6 64 63 62เนี่ยตัวเลขเริ่มนิ่งแล้วแสดงว่าประเทศไทยมีตัวเลขประมาณนี้ก็คืออยู่ที่ราวๆ 25%
ครับ
นะเด็กตามวัยที่เราฟังนะครับก็เราเจอเด็กสงสัยล่าช้า 25% ครับ
อืม
ทีนี้คำว่าสงสัยล่าช้าเนี่ยมันก็แยกเป็นด้านๆนะครับ แยกเป็นด้านๆเนี่ยด้านแรกนะครับด้านแรกภาษาหมอเรียกด้านกล้ามเนื้อนะครับภาษาคุณครู
กล้ามเนื้อฮะอืม
ภาษาคุณครูเรียกด้านร่างกายนะภาษาถึงจะไม่เหมือนกันแต่นึกภาพพอออกนะ
อืม ดีครับคุณหมออธิบายให้ฟังเนี่ย
คือภาษาหมอเนี่ยแยกเรื่องกล้ามเนื้อเหตุผลเพราะว่าคุณหมอเนี่ยจะแยกเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่
อืม
กล้ามเนื้อมัดใหญ่แปลว่า คว่ำได้นั่งได้เดินได้กระโดดได้อันนี้เรียกกล้ามเนื้อมัดใหญ่
อ่าครับครับ
แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งเขาเรียกกล้ามเนื้อมัดเล็ก มัดเล็กเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ตรงมือฮะเราก็จะเน้นเรื่องการขีดเขียนเช่น
อ๋อ
เขียนวงกลมได้เขียนกากบาทได้เขียนสี่เหลี่ยมได้ตัวสุดท้ายโตขึ้นมาเขียนพยัญชนะได้
ครับ
อย่างนี้นะครับ เรียกว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าด้านกล้ามเนื้อในสมัยก่อน ในสมัยโบราณเลยนะครับสัก50 ปีก่อนไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย คนทุกคนคงนึกออกว่าสิ่งแรกที่เราเจอกันด้านกล้ามเนื้อคือโรคโปลิโอเคยได้ยินไหมฮะ
อ๋อ ฮ่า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 
แต่ผมว่า ท่านดีเจกับผมอ่ะเคยได้ยินแต่เด็กสมัยนี้แทบไม่เคยได้ยินแล้วนะครับ
เคยเคย
เหตุผลเพราะว่าโปลิโอที่แขนขาลีบเนี่ยประเทศไทยเนี่ยจัดการหมดสิ้นไปแล้วนะครับ
อืม
ตั้งแต่ประมาณปี 2520 กว่าๆนะ
โอ้โห
แต่ว่าประเทศไทยยังให้วัคซีนโปลิโออยู่นะเหตุผลเพราะว่า
ฮ่าฮ่า
เพื่อนบ้านเราอ่ะพม่าลาวเขมรเขายังมีอยู่
อ๋อยังมีอยู่ อ๋อครับครับ
แล้วเดี๋ยวนี้ คนเข้าไปเข้ามาเยอะฉะนั้นวัคซีนยังไม่เลิกให้นะครับ
ครับครับ
แต่ว่าประเทศไทยไม่เจอคนไข้โปลิโอมาหลายปีแล้วนะครับก็ แต่ทีนี้ประเทศไทยเนี่ยเราพบว่าตอนนี้เราเจอสองเรื่องหลักเรื่องแรกคือเรื่องภาษาครับ
อืม
พูดเด็กพูดช้ากว่าวัยที่ควรจะพูดได้
อ๋อครับ
ซึ่งเป็นเรื่องหลักเลยนะครับซึ่งและเรื่องที่สองที่เราเจอคือการเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กคือการใช้นิ้วอะครับใช้มือนะครับ
ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวนี้เด็ก อย่างที่ท่านดีเจคงนึกภาพนะเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยขีดเขียนแล้วครับ ใช้นิ้วชี้เขี่ยโทรศัพท์อย่างเดียวถูกไหมครับใช่ไหม นึกภาพออกนะ
โอ้สมัยก่อนนี่ไม่มีเนี่ยฮะมันต้องเล่นเองใช้อย่างน้อยก็อะไรเล่นเล่นก้อนดุงก้อนดินอะไรก็มันก็ใช้มือกล้ามเนื้อมัดเล็กใช่ไหมคุณหมอสมัยก่อนอ่า
นึกภาพออกเลย ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง เดี๋ยวนี้มันมีแต่นิ้วแข็งแรงมันไม่ใช่มือแข็งแรงมันมีแต่นิ้วชี้นิ้วเดียวนะครับ ก็สรุปว่าประเทศไทยตอนนี้เราเจออยู่สองเรื่องหลัก
ครับ
ที่เราเจอว่าสงสัยล่าช้าอันดับหนึ่งจริงๆเนี่ยคือเรื่องภาษาพูดครับ
ฮ่าภาษาพูด
เด็กพูดช้ากว่าวัยเยอะ
อืม
เยอะมากจนน่าตกใจเลยนะครับ ตัวเลขของกระทรวงสาธารณสุขที่เราทำร่วมกับทุกกระทรวงที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็พบว่าเราเจอเด็กที่มีพัฒนาภาษาล่าช้าเนี่ยอยู่ที่ราวๆ 25% คือ1
ครับ
ใน 4ของเด็กนะครับ เด็กมา100 คนตรวจไปเนี่ยเจอภาษาล่าช้าไป25 คนเลยนะครับ
โอ้โห
ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากถูกไหมครับส่วนเรื่องที่สองเนี่ยเราก็เจอด้าน กล้ามเนื้อนะครับแต่เป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กคือการขีดเขียนนะครับ
ครับ ครับ
ขีดเขียนหนังสือเนี่ยช้าประมาณครึ่งหนึ่ง 50%
อือหือ
ครับ ช้ากว่าวัยฮะซึ่งตรงเนี้ย เราทุกกระทรวงนะครับตอนนี้เป็น9กระทรวงนะครับร่วมมือกันทำงานนะครับ ก็ได้เรียนขึ้นไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีแล้วครับ เรียนไปแล้วว่าเราสำรวจกันมาเนี่ยเราครบเรียบร้อยเนี่ยซึ่งปีนี้เนี่ยทางท่านนายกและท่านรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะพรรคการเมืองไหนก็เห็นด้วยตรงกัน เพราะว่ากระทรวงที่เกี่ยวข้องมันเยอะครับ
ครับ
พรรคการเมืองทุกพรรคไม่เห็นด้วยตรงกันว่าเราควรจะมา ทำเรื่องพัฒนาการเด็กอย่างชัดเจนขึ้นด้วยเหตุผลนะครับสิ่งที่น่าตกใจไปก่อนนั้น
อืม
มีการคาดการณ์ว่าปีนี้ฮะหรือไม่ก็ปีหน้าเนี่ย จะเป็นปีที่จำนวนประชากรไทยเริ่มลดลงแล้วครับ
ครับ
ตอนสมัยก่อนตอนเด็กๆเราก็ท่องนะประเทศไทยมี60 ล้านอะไรก็ว่ากันไปเรื่อยๆนะครับเด็กสมัยนี้ก็ท่องมา70 71 ล้านอะไรเงี้ย ต่อไปเด็กรุ่นถัดไปจะเริ่มท่องประชากรเริ่มลงแล้วครับ
น้อยลงเรื่อย
ใช่เพราะคน ตัวเลขปีนี้ยังไม่สิ้นปีดีนะเดี๋ยวรอสรุปจากกระทรวงมหาดไทยนะครับเข้าใจว่าปีนี้อาจจะคนตายมากกว่าคนเกิดครับปีนี้
ๆครับ อื ม มาแล้วนะฮะสัญญาณอืม
หรือไม่ก็ปีหน้า ใช่ครับมาแล้วประเทศไทยประชากรจะเริ่มลดแล้วนะครับซึ่งก็เราเองก็รู้ว่าพอเด็กมันเกิดน้อยเนี่ยเราก็ต้องการเด็กที่มีคุณภาพ
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมครับ แล้วเด็กเนี่ยไม่ใช่ลูกของครอบครัวนี้แล้วนะครับต่อไปนะครับ
อ้าวทำไมฮะ
ต้องเป็นลูกของหมู่บ้านนี้ลูกของอำเภอนี้
อ๋อมีคนเดียวเงี้ยฮะ
ลูก ใช่ครับ
โอ้โห
ตอนนี้ถ้าพี่ลองไปดอนในหมู่บ้านลองไปดูนะครับมีเด็กน้อยเนี่ยเกิด น้อยมากอะน้อยกว่าคนแก่แล้วอะตอนนี้ถูกไหมครับ
ครับ
ทุกที่เห็นกันหมด ฉะนั้นเด็กตอนนี้เด็กที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเราเองก็ต้อง นอกจากเพิ่มเด็กให้ได้เนี่ยอันที่สองก็คือต้องเพิ่มคุณภาพให้ได้
อืม
นะครับ ทีนี้ตรงไปตรงมาก็คือเรื่องพัฒนาการที่ผมเล่าให้ฟังตอนนี้เป็นช่วงที่ว่าเราพบว่าเราเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนี่ยเราไม่ได้ดูพัฒนาการเด็กกันอย่างจริงจัง
ครับ
ก็เลยทำให้เด็กมีพัฒนาการล่าช้าและด้านที่เราพบกันทุกคนเห็นด้วยกันหมดนะครับก็คือหนึ่งเรื่องภาษา ล่าช้าคือเด็กพูดได้ช้าลง
อืม
พูดไม่รู้เรื่องมากขึ้นนะครับ
พูดไม่รู้เรื่องด้วยฮะโอ้โห
แล้วโอเคด้านนี้ก็มันเล็กนิดหนึ่งที่ผมถาม
ครับครับ
ให้ฟังอ่ะเพราะเล่นมือถือกันเยอะนะครับเล่น
อ่าใช่ใช่
คือนิ้วเดียวอ่ะแข็งแรงอยู่นิ้วเดียวอ่ะนิ้วชี้อ่ะนะครับ
ครับ
ก็จึงตอนนี้จะเป็นที่มานะครับของทุกกระทรวงที่ทำงานร่วมกันก็นำเรื่องนี้เสนอท่านรัฐบาลไปแล้วนะครับซึ่งผมเชื่อว่าทุกพรรคการเมืองนะครับตอนนี้พวกผมเองทำงานก็เสนอไปทุกพรรคการเมืองนะครับ
อืม ฮะ
ซึ่งผมเชื่อว่ายิ่งเราจะเข้าโหมดการเลือกตั้งใหม่ นะครับเราก็รู้ว่าท่านทุกพรรคเขาก็จะ เขียนนโยบายหาเสียงกันนะครับเรื่องนี้ก็ฝากความหวังว่าทุกพรรคการเมืองที่ต่อไปจะ
ครับ
พาประเทศไทยรวมทั้งรัฐบาลชุดนี้ด้วยเขาก็เอาเรื่องนี้ไปเป็นเรื่องหลักเพื่อประเทศไทยครับ
ครับ ครับอ่ะลองดูแล้วกันทีนี้ถ้าเกิดว่าใครสงสัยว่าลูกตัวเองจะเข้าข่ายหรือไม่อย่างไรเนี่ยคุณหมอมีคำแนะนำไหมฮะคุณหมอฮะ
อ๋อครับเบื้องต้นนะจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ย เราใช้หนังสือพัฒนาการเล่มเดียวกัน แต่โอเคยังไม่ถึงกับ 100% นะครับ
ครับ
แต่โดยทั่วๆไปแล้วประมาณสัก 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ของเด็กไทยจะตรวจด้วยเครื่องมือหนังสือนะหนังสือพัฒนาการที่เรียกว่าคู่มือเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยชื่อภาษาอังกฤษคือ D Doc นะ D S สิงคโปร์
ครับ
P โปแลนด์
DS อืม
P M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  มอม้านะครับ
อ่า
D S P M
เอ็มมาเลเซียฮะอืม
ใช่เวลาเข้าไปใน DS เข้าไปใน Google นี่โค้ดนะครับ DSPM ครับ
อ๋อครับครับเจอเลย
มีในอินเทอร์เน็ตมีหมดนะดูได้
อ๋อ ได้ครับได้ครับ
แต่ว่า
ฮะ
หนังสือเล่มนี้เนี่ยพ่อแม่นะครับส่วนหนึ่งก็อย่างเช่นคนที่มีความรู้ก็ใช้ในการดูแลลูกเลยแต่ยังไงก็แล้วแต่
ครับ
เราก็มีเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่แบ่งเป็นสองส่วนส่วนที่หนึ่งคือ เล็กๆเนี่ยก็เป็นเจ้าที่ของสายสาธารณสุขถูกไหม
ครับ
สายการแพทย์นะครับก็มาช่วยตรวจเด็กในวันที่จะไปฉีดวัคซีน แต่พ่อแม่ช่วยดูด้วยดีนะครับ
ครับ
ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือพอเริ่มเข้าโรงเรียนเข้าศูนย์เด็กนะครับอย่างเช่นเข้าศูนย์เด็ก2 ขวบทั่วประเทศเนี่ย
คุณหมอฮะเดี๋ยวต้องขอโทษคุณหมอด้วยเพราะเวลามันหมดพอดีเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวใครสนใจเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตกันแล้วกันนะครับ
ก็เป็นศูนย์เด็กของมหาดไทย อ๋อขอโทษ ได้ครับได้ครับ
เอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดี
สวัสดีครับนายแพทย์ธีรชัยบุญยลีพันธ์นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าได้คุยกันใหม่คุณผู้ฟังครับนี่เป็นช่วงเล่าขานผมไปเฉลยคำถามนะครับวันนี้ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้มอบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า ที่มีบัญชีเงินฝากของธนาคารหรือสลากออมสินเนี่ยนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนมูลค่า ให้กลายเป็นสินเชื่อหรือว่าเป็นวงเงินสินเชื่อได้นะครับคำถามคือสินเชื่อนี่มีชื่อว่าอะไรคำตอบคือสินเชื่อชีวิตสุขสันต์นะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับบอกกล่าวกันวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ